สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจัดสรรที่ดินขายหรือสร้างบ้านขาย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็น developer รายใหญ่นะครับ เราอาจจะเราอาจจะอ่าเขาเรียกว่าไงอัปเกรดตัวเองเป็นจัดสรรแปลงเล็กก็ได้ หรือว่าอาจจะซื้อที่มาแบ่งแปดแปลง แล้วก็มาจัดสรรแล้วก็สร้างบ้านขายก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะคิดแบบเพ้อฝันไปนิดนึงว่าจับเสือมือเปล่านะครับ ไปคุยกับเจ้าของที่แบบง่ายๆเลยนะ มาแบ่งแยกแปลงเสร็จ ไปขึ้นป้ายคัดเอายิงแอดโฆษณา Facebook ขาย มีคนสนใจเยอะเข้ามาจองนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาเงินจองมาสร้างขายนะ แล้วก็ไม่มีเงินต่อก็ไปคุยกับผู้รับเหมาติดค่างวดเขาก่อน แล้วพอคนซื้อไปกู้แบงค์ผ่านก็ตัดที่ดินกับเจ้าของที่ออกไปนะครับ แล้วก็เอาเงินที่กู้แบงค์มาจ่ายค่างวดงานผู้รับเหมานะ แล้วเราก็สบายๆกินเงินส่วนต่าง คืออะไรที่มันแบบง่ายเหลือเกิน <laughs> นะครับ มันง่ายเหลือเกิน แต่ผมก็เลยบอกว่าคนที่กำลังจะซื้อบ้านจากโครงการจัดสรรเล็กๆแบบนี้ หรือไม่เข้าจัดสรรเลยเนี่ยนะครับ ต้องระวังอะไรบ้างนะ มันมีข่าวออกมาเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านที่เขาแบบขึ้นป้ายประท้วงเจ้าของโครงการกัน เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ธุรกิจ developer real estate หรือว่าอสังหาแบบนี้หลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะทำนะครับนะอยากสร้างบ้านขายนะครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่หลายคนมองว่ามันท้าทายมันสนุกนะ รวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยผมก็เคยใฝ่ฝันและอยากที่จะทำและได้เคยทำแล้วด้วยนะใครเคยทำไม่ใช่สิ ใครเคยฟังคลิปผมนะจะคงจะเคยได้ฟังไปแล้วว่าผมเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะว่าผมเคยทำบ้านจัดสรรขายนะครับสองโครงการแต่ขึ้นพร้อมกันคนละทำเลทำเลหนึ่งอยู่เทพารักษ์อีกทำเลหนึ่งอยู่ลำลูกกาขึ้นพร้อมกันนะเป็นโครงการที่เป็นทรัพย์ที่เป็นหนี้เสียกับธนาคารนะครับแล้วผมไปรับต่อไปรับหนี้จากเขาด้วยการไปหาเงินจากนายทุนไปซื้อตัดออกมาจากแบงค์นะครับแล้วมาบริหารขายแล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีกว่าๆปิดจบโครงการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ยูนิตนะครับแล้วก็ได้กำไรมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการถามว่าดีไหมแล้วทำไมไม่ทำต่อนะเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ทำต่อผมมองว่ามันไม่ยั่งยืนสำหรับผมอะ เพราะว่าผมมักจะเล่าให้หลายคนฟังว่า ผมประสบความสำเร็จในโครงการแรก ของผมนะถึงแม้จะเป็นสองทำเลนะเรียกว่าถือว่าเป็นโปรเจกต์เดียวกันแล้วกันถึงแม้จะมีสองทำเล แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์แรกของผมแล้วผมรู้สึกว่าผมสำเร็จ แต่ในระหว่างทางที่ผมสำเร็จผมเหนื่อย จะเรียกว่าชิบหายไม่ได้มันเดี๋ยวมันหยาบ เหนื่อยโคตรๆนะผมเหนื่อยโคตรๆนะครับแล้วคิดว่าจะไม่ทำอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆนะครับแล้วก็ สติสตังค์ไม่ค่อยมีอยู่กับตัวนะแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าที่ผมไม่อยากทำต่อเพราะว่าหนึ่งเงินทุนผมไม่มีนะครับผมไม่มีเงินทุนละ นะคือมีกำไรอะแต่ถามว่าเอากำไรไปลงต่อเกิดแม่งเจ๊งขึ้นมาไม่คุ้มนะเอ่อสอง คือหนึ่งเนี่ยไม่มีเงินทุน มีแต่ว่าไม่เอาดีกว่ามันไม่เยอะพอสองวัตถุดิบที่จะมาทำโครงการ มันหาแบบทำเลดีราคาได้ หายาก คือหลังจากที่ผมจบโครงการแรกเนี่ยผมพยายามหา วัตถุดิบเพื่อมาทำโครงการโปรเจกต์ที่สองโปรเจกต์ที่สามต่อแต่ว่ามันหาไม่ได้ มันหาไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างโปรเจกต์แรกที่ผมทำเนี่ยมันเป็นของที่แบบถูกมากนะมันเป็น เอ็น พี แอล ซึ่งมีโครงสร้างก่อสร้างไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไปเทคโอเวอร์มาด้วยต้นทุนมูลค่าต้นทุนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่มูลค่าโครงการ มูลค่าก่อสร้างมันเลยเลยมันประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ไอ ไอมูลค่าหนี้ที่ผมซื้อมา ไม่ใช่โทษทีไอมูลค่าโครงการผมเติมเงินอีกแค่นิดเดียวผมขายได้ละคือพูดง่ายต้นทุนผมต่ำมากผมได้กำไรเยอะมากถึงแม้ว่าตอนนั้นนะผม ไปเอาในทุนมาผมเสียดอกเบี้ยร้อยละสองต่อเดือนนะ ร้อยละสองต่อเดือนนะฮะ ผมยังได้กำไร สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะต้นทุนผมต่ำมากนะตอนนั้นคืออาจจะเรียกได้ว่าผมโชคดีก็ได้เพราะว่าเจ้าของเจ้าของโครงการเก่าเนี่ยเขายกให้ผมเขาเป็นลูกค้าผมเลยแหละบอกเอาไปทำขี้เกียจทำแล้วนะ นี่แหละ ผมถึงบอกว่าเอ่อมันไม่ง่ายแล้วผมเองเนี่ย หาวัตถุดิบไม่ได้แล้วเงินทุนก็ไม่หนาก็เกรงว่าถ้าทำไปไอ้กำไรที่เรามีมาจากโครงการแรกแม่งจะหมดไปจากโครงการสอง สาม สี่ไม่เอาดีกว่าเก็บเงินกำไรไว้ตรงนี้ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าหรือว่าเก็บเงินไว้กินไว้ใช้ได้หลายปีเลยนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ทำต่อแต่ถามว่าหลายๆคน ชอบไหมเพราะมันสนุกไง อ่านะครับทำอสังหามันสนุกแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อ ถ้านะ กลับกันนะเราเป็นฝั่งคนซื้อเนี่ยเราจะต้องระวังอะไรบ้างทีเนี้ยเดี๋ยวจะมาดูว่าปัญหาของโครงการจัดสรรเล็กๆหรือไม่เข้าจัดสรรเนี่ยเลี่ยงจัดสรรเนี่ยแบ่งแปดแบ่งเก้ากันเนี่ยนะครับ เราในฐานะคนซื้อเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างนะครับเมื่อสักสองสัปดาห์มันมีข่าวมาว่านะครับเอ่อลูกบ้านในโครงการทาวน์โฮม โครงการหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับมือนี้มีจำนวนยูนิตทั้งหมดสิบเก้ายูนิต โวยวายว่าโครงการไม่ทำตามที่โฆษณา นะครับ นะเขาบอกว่าเหตุเนื้อหาสาระคือข้อมูลนะคือโครงการนี้ มีที่ดินทั้งหมดสามแปลง นะครับแบ่งเป็น แปลงหลักๆก็คือสิบเก้ายูนิตก็คือเป็นสิบเก้ายูนิตก็คือสิบเก้าแปลงเนี้ยอันนี้คือหนึ่งแปลงหลัก นะอันนี้คือทำบ้านขายทาวน์โฮมขายสิบเก้ายูนิตอีกหนึ่งแปลงคือแปลงถนน อีกหนึ่งแปลงคือเป็นลานจอดรถสองร้อยคัน นะครับ อันเนี้ยเป็นชื่อเป็นของเจ้าของโครงการ นะส่วนแปลงถนนผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อเจ้าของโครงการหรือเปล่านะแต่โดยเนื้อหาสาระ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อโครงการเนี้ยนะครับเจ้าของโครงการโฆษณาไว้ว่า ทาวน์โฮมทั้งหมดสิบเก้ายูนิตเนี่ยสามารถไปใช้พื้นที่จอดรถ นะครับสองร้อยคันที่เป็นลานจอดรถเนี่ยได้นะคนก็เลยไปซื้อกันเยอะเพราะว่าคนที่ไปซื้อโครงการเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำธุรกิจมันจะมีคนมาติดต่อประสานงานมีออฟฟิศมีลูกน้องก็จอดรถกัน คือพูดง่ายยูนิตนึงก็จอดรถกัน ห้าหก คันแล้ว ยี่สิบยูนิตก็น่าจะประมาณร้อยคันถ้ามามันพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อเพราะว่ามันมีลานจอดรถได้ประมาณสองร้อยคันแต่ปรากฏว่าพอไปเช็คปรากฏว่าหลังโฉนดมันเป็นชื่อของเจ้าของโครงการ ก็เลยแบบเอ้ยมันไม่ใช่ของโครงการนี่หว่ามันมันไม่ใช่สาธารณะ ผมคืออันนี้ผมพูดตรงๆนะมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกมันน่าจะคิดได้แล้วใครแม่งจะไปบ้าเอา ที่จอดรถสองร้อยคันไปเป็นชื่อสะไปไปไปเป็น ไปเป็นโฉนดอ่าเป็นทางสาธารณะหรือเป็นพื้นที่สาธารณะให้กับหมู่บ้านอ่ะมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เขาอะไรอ่ะเขาเป็นชื่อเขาอยู่แล้วเจ้าของโครงการเก่าอยู่แล้วเผลอๆถนนเป็นชื่อเจ้าของเก่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับนะทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังตัวอย่างหนึ่งของผมอ่ะ ที่ผมบอกว่าผมเคยทำหมู่บ้านผมทำสองทำเล ทำเลหนึ่งอยู่ที่เทพารักษ์อันนี้ไม่มีปัญหานะถนนถนนผ่านอ่าอ่าพื้นที่ที่ไอ้จำนวนยูนิตที่ผมขายเนี่ยมันก็มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่าไอ้โครงการที่ผมทำที่ลำลูกกาเนี่ยนะครับถนน ถนนเนี่ยนะครับมันเป็นชื่อบุคคล นะเป็นชื่อบุคคลแล้วก็เขาเรียกว่าไงถนนทางเข้าหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นชื่อบุคคลแล้วก็ เอ่อเซ็นพระราชจำยอมให้เป็นทางผ่าน นะครับ นะแล้วโครงการเราเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้ เข้าจัดสรรคือเจ้าของเก่าเขาไม่ได้เข้าจัดสรรนะฮะแล้วก็ ถนนเป็นชื่อบุคคลผมก็ขายโครงการหมดไปเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยถนนมันก็เริ่มทรุดเริ่มโทรมเริ่มผุเริ่มพังนะครับไอ้คนในหมู่บ้านผมก็โทรมาหาผมว่าเฮ้ยคุณอู ถนนมันทรุดอะทำยังไงดี ผมบอกว่าพี่มันติดต่อไม่ได้เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ลูกค้าผมพอมันขายผมเสร็จแล้วผมก็ติดต่อไม่ได้จริงๆนะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ นะครับแล้วไอ้ชื่อชื่อเจ้าของถนนเนี่ยไอ้ชื่อที่เป็นโฉนดเจ้าของถนนเนี่ยไอ้เจ้าของโฉนดชื่อที่เป็นถนนเนี่ย มันก็มีประมาณโอ้โหเยอะมากนะหกเจ็ดคนได้มั้ง ก็ไม่รู้จะตามตัวไปจากไหน นะคืออบตเนี่ยเขาบอกว่าแปลงถนนเนี่ยนะครับให้ไปตามเจ้าของมาหลังโฉนดมันชื่อใครบ้างเนี่ยให้ไปเซ็น มอบมอบให้เป็นสาธารณะให้กับอบต นะครับหรือเขาเรียกว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับยกให้เป็นสาธารณะ มันจะได้มีงบเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมได้ นะแต่ว่าถนนเนี่ยมันเป็นชื่อของบุคคลธรรมดามันปรับปรุงซ่อมแซมไม่ได้ นะอบตเขาเข้ามาเอางบมาเทถนนมาทำถนนให้ใหม่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่า ไอโครงการที่ผมขายไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมขายไปแล้วตอนนี้น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วอะ ตอนนี้สภาพถนนเป็นยังไงผมก็ไม่ได้กลับเข้าไปดูเลยนะแต่ว่าคนลูกบ้านที่เขาซื้อต่อจากผมเขาก็เข้าใจนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของตั้งแต่เริ่มแรกนะผมมาซื้อทรัพย์ที่เป็นหนี้เสียจากธนาคารแล้วมา เอามาบริหารต่ออ่าที่โครงการที่ลำลูกกาน่าจะประมาณเก้ายูนิตที่ผมทำที่ผมไปทำต่อกับเขาอะนะ เออเนี่ยนี่คือปัญหานะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับโครงการที่จัดสรรกันเนี่ยมันไม่ได้เข้าจัดสรร นะครับคือพูดง่ายซื้อซื้อซื้อที่มาแปลงใหญ่แปลงหนึ่งนะแบ่งเก้าแบ่งแบ่งแปดแบ่งแปดเสร็จปุ๊บพอแบ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีโฉนดแปลงย่อยๆในในแปลงใหญ่เดิมใช่ไหมแปดแปลงพอแปดแปลงเสร็จก็มาแบ่งย่อยในในโฉนดย่อยไปอีกแปด เป็นเหมือนแตกตัวเป็นอะมีบาปุ๊บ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  นะครับเราไม่ต้องเข้าจัดสรรนะครับแล้วเขาก็จะไปเอาชื่อใครก็ไม่รู้มามาใส่คนละแปดคนละแปดคนละแปด นะโครงการเก่าเนี่ยไปเอาชื่อพวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้าในตลาดอะไรเงี้ยจริงๆนะแล้วเขารู้จักกันเหมือนก็เป็นขาใหญ่ไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะถือแปดแปลงแปดแปลงแปดแปลงนี่คือสมัยก่อนทำแบบนั้นแล้วเวลาโอนซื้อขายเนี่ยเขาก็จะซื้อขายเป็นชื่อคนเหล่านั้นไปเลยนะไม่ต้องเสียภาษีเจ้าของโครงการไม่ต้องเสียภาษีคือแบบ control คนได้ทั้งหมด นะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เข้าจัดสรรไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นแปลงถนนแปลงถนนเนี่ยมันจะเป็นชื่อของ บุคคลเหล่านี้ นะครับถ้าเกิดไม่ยกให้สาธารณประโยชน์นะก็หน่วยงานหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นก็เข้ามาทำนุบำรุงถนนไม่ได้อันนี้แหละคือปัญหาของสมัยก่อนแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ย นะถ้าแบ่งแปดเสร็จซื้อซื้อซื้อที่มาหนึ่งแปลงแล้วแบ่งแปดปุ๊บคุณต้องรออีกสามปีคุณถึงจะแบ่งแปดได้อีกทีนะไม่ใช่แบ่งแปดแบ่งแปดแบ่งแปดย่อยๆทำปุ๊บแบ่งปุ๊บทำปุ๊บไม่ได้แล้ว สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะแต่เมื่อยี่สิบ ยี่สิบปีที่แล้วยังทำได้อยู่ นะครับนะมันก็เลยเกิดปัญหาตามมาเยอะนะสำหรับหมู่บ้านที่ นะครับไม่ไม่ได้เข้าจัดสรร นะผมเคยมีลูกค้าผมอยู่รายหนึ่ง นะครับจะทำบ้านอาจจะรีไฟแนนซ์บ้านให้ผมมาช่วย ดูเรื่องให้นิดหนึ่งนะก็ดูว่าเออมีปัญหาอะไรไงก็แก้ไขในส่วนของการที่จะกู้เรียบร้อยนะไปยื่นกู้ พี เอฟ พุบผ่านแล้ว ปรากฏว่าพอไปประเมินเนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้โฉนดกับบ้านเลขที่เนี่ย <laughs> ที่อยู่เนี่ยที่เขาคนนี้เขาอยู่มาสิบกว่าปีเนี่ย มันเป็นคนละหลัง <laughs> กับที่เขาจะต้องอยู่คือไอ้ตามหน้าโฉนดกับไอ้ ไอ้ไอ้หน้าโฉนดเนี่ยนะครับกับสัญญาก่อสร้างไอ้เขาเรียกว่าไอ้หนังสือใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยมันไม่ใช่หลังนี้มันถัดไปอีกซอยหนึ่ง <laughs> เขาก็บอกเอ้ยอยู่มาสิบกว่าปี เพิ่งมารู้ตอนจะรีไฟแนนซ์แล้วไอ้แบงค์แรกมันก็ปล่อยมาได้ยังไงก็ไม่รู้ นะคือเขาบอกว่าเนี่ยพี่ต้องไปสลับบ้านกับบ้านหลังนี้ คือโอ้โหแบบตลกมากนะ แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็เลยว่าถ้าเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์ที่ผมทำอะไรคุณไม่ได้ แต่หลังจากนั้นพอไปแก้ปัญหาด้วยวิธีการอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คือเขาอยู่ผิดเขาอยู่บ้านผิดมาสิบกว่าปีโดยเขาไม่รู้อะสลับกันสลับสลับกับอีกคนเนี่ย คือไอ้เจ้าของโครงการเอาโฉนดผิดไปอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้แหละคือความไม่เป็นมืออาชีพของ developer ที่เป็น เอ่อ ไม่ใช่เป็นแบรนด์นะแต่เป็นว่า developer ที่ไม่ใช่เป็นแบรนด์เขาอาจจะมีความเป็นมืออาชีพของเขานะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเลี่ยงจัดสรร นะอันนี้คือตัวอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของไอ้หมู่บ้านที่สิบเก้ายูนิตที่ขอนแก่นต่อ นะคือเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยเขาออกมาแถลงการว่านะโครงการเขาเนี่ยยินดีที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในการจอดรถที่เขาเตรียมไว้อยู่แล้วสองร้อยคันเนี่ย นะปัจจุบันก็ยังให้จอดอยู่นะแต่ลูกบ้านเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจว่าอนาคตที่ดินแปลงที่จอดรถเนี่ย จะแปลงสภาพเป็นอะไรต่อไปหรือเปล่า เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ชื่อหรือชื่อหลังโฉนดมันเป็นของอีกมันเป็นของเจ้าของบ้าน มันเป็นของบุคคลมันไม่ใช่เป็นของบริษัท ซึ่งอนาคตเนี่ยเจ้าของ หมู่บ้านคนนี้อาจจะเอาที่แปลงนี้ไปเข้าแบงค์นะแล้วก็ไปขึ้นคอนโดหรืออะไรก็ได้ในอนาคตนะซึ่งมันไม่ได้การันตีเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ส่วนกลางนะนี่แหละครับคือปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะของบ้านจัดสรรแปลงเล็กหรือโครงการที่เลี่ยงจัดสรร นะ ทีนี้บอกว่า อยากรู้ไหมว่า กฎหมายจัดสรรที่ดินแปลงเล็กเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง นะครับแล้วก็ตอนนี้กฎหมายเขาอนุโลมอะไรกันบ้างและจนถึงเมื่อไหร่นะ อืมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าที่ดินจัดสรรแปลงเล็กถ้าคนที่อยากทำหมู่บ้านจัดสรรขายที่ไม่อยากแบบหลบเลี่ยงเอาแบบตรงไปตรงมาดีกว่านะคุณจะต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โครงการจัดสรรนะที่อยู่ภายใต้พรบจัดสรรเนี่ย เขาแบ่งเป็นขนาดทั้งหมดสี่ขนาดนะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะไปไล่เรียงกันตั้งแต่ขนาด ใหญ่สุดก่อนเลยกันนะขนาดใหญ่สุดนะฮะเป็นโครงการจัดสรรขนาดใหญ่นะ คือต้องแบ่งพื้นที่ยูนิตขายเนี่ยห้าร้อยแปลงขึ้นไปนะครับหรือมากกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับ แล้วต้องมีอะไรบ้างนะถ้าเกิดเป็นโครงการจัดสรรขนาดขนาดใหญ่ที่มีจำนวนยูนิตห้าร้อยแปลงขึ้นไปนะครับ หรือมีที่มากกว่าหนึ่งร้อยไร่คือคุณต้องมีโรงเรียนอนุบาลหนึ่งแห่งอยู่ในนั้นด้วย นะครับแล้วโรงเรียนอนุบาลนั้นต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่าสองร้อยตารางวา นะ นะครับ ทุกห้าร้อยแปลงหรือทุกหนึ่งร้อยไร่นะครับคือ ทุกห้าร้อยแปลงหรือหนึ่งร้อยไร่ต้องมีโรงเรียนอนุบาลหนึ่งโรงเรียนถ้าคุณมีพื้นที่ใหญ่กว่านั้นคุณก็ต้องมีอนุบาลสองโรงเรียนนะครับแล้วก็ต้องเข้ารายงานวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมด้วยเรียกว่า อี ไอ เอ นะครับนี่คือโครงการขนาดใหญ่นะห้าร้อยแปลงขึ้นไปหรือหนึ่งร้อยไร่นะ ทีนี้ดูถนนกันบ้างนะโครงการขนาดใหญ่ต้องมีถนนกว้างไม่ต่ำกว่านะฮะ สิบแปดเมตร นะครับแล้วก็ถนนซอยย่อยในโครงการต้องกว้างไม่ต่ำกว่าแปดเมตร นะคือถนนเมนหลักเนี่ยสิบแปดเมตร แต่ว่าพื้นผิวจราจรจริงๆอ่ะต้องไม่ต่ำกว่าหกเมตรคืออาจจะมีเกาะกลางมีอะไรก็นับเป็นเป็นถนนเป็นถนนกันนะครับพื้นที่เกาะกลางแต่ว่าเนื้อถนนจริงๆอ่ะห้ามไม่ต่ำห้ามต่ำกว่าหกเมตร นะครับส่วนในซอยย่อยนี่คือกว้างแปดเมตรและถนนจริงๆไม่ต่ำกว่าหกเมตรอันนี้คือจัดสรรขนาดใหญ่นะครับทีนี้ไปดูจัดสรรขนาดกลางกันบ้างนะจัดสรรขนาดกลางนะก็ กลางใหญ่แล้วกันกลางใหญ่คือมีจำนวนยูนิตตั้งแต่สามร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิตนะครับอันนี้ตั้งแต่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยไร่ นะอันนี้ถนนเมนหลักกว้างไม่ต่ำกว่าสิบหกเมตร นะครับแล้วก็ถนนซอยย่อยกว้างไม่ต่ำกว่าแปดเมตรนะส่วนเนื้อถนนจริงๆอ่ะนะครับตัวถนนจริงๆเนี่ยผิวจราจรเนี่ยหกเมตร นะ ทีนี้มาดูจัดสรรขนาดกลางแบบเล็กลงไปนิดนึงนะก็จะมีจำนวนยูนิตขายตั้งแต่หนึ่งร้อยยูนิตจนถึงสองร้อยเก้าสิบเก้ายูนิต นะครับพื้นที่ต้องประมาณสิบเก้าถึงห้าสิบไร่นะครับถนนเมนหลักอันนี้ถนนก็จะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะ ถนนเมนหลักต้องกว้างสิบสองเมตร ถนนซอยกว้างแปดเมตร จะเห็นได้ว่านะฮะถนนซอยไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ถนนซอยอย่างน้อยต้องแปดเมตร นะ แล้วก็เนื้อผิวจราจรจริงๆต้องไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับทีนี้มาดูจัดสรรขนาดเล็กที่เราจะกำลังจะพูดถึงกันเนี่ยนะ จัดสรรขนาดเล็กมันมีขนาดเล็กธรรมดากับเล็กพิเศษ นะครับ คือขนาดเล็กธรรมดาเนี่ยนะครับ ต้องมีจำนวนยูนิตขายไม่ต่ำไม่ใช่สิไม่เกินเก้าสิบเก้ายูนิต นะครับหรือไม่เกินสิบเก้าไร่ นะอันนี้คือขนาดเล็กนะไม่เกินเก้าสิบเก้ายูนิตหรือไม่เกินสิบเก้าไร่นะครับถนนเมนหลัก และถนนซอย นะ กว้างแปดเมตร นะครับ พื้นผิวจราจรต้องไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะอันนี้คือขนาดเล็ก ส่วนขนาดเล็กพิเศษนะครับขนาดเล็กพิเศษเนี่ย นะก็ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและเทศบาลเนี่ย ต้องไม่เกินสามสิบสองยูนิตหรือไม่เกินสองไร่ นะครับแล้วเขตอบตเนี่ยต้องไม่เกินสี่สิบยูนิตและไม่เกินสี่ไร่ นะอันนี้ไม่ต้องมีพื้นที่สวนสาธารณะนะครับพื้นที่สวนสาธารณะส่วนใหญ่ก็จะให้กันไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขาย นะ นะนี่คือขนาดเล็กและขนาดเล็กพิเศษก็คือถนนกว้างแปดเมตรและก็ผิวจราจรไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า หก เมตรนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดเล็กพิเศษขนาดกลางขนาดกลางใหญ่ขนาดใหญ่นะ โดยสรุปก็คือว่าเนื้อที่ถนนซอยต้องไม่ต่ำกว่าแปดเมตร นะครับแล้วก็เนื้อผิวจราจรเนี่ยหกเมตรนะนี่คือ หลักการง่ายๆนะครับในส่วนของ โครงการจัดสรรนะครับที่ที่บอกว่าใครแบ่งแปดแบ่งเก้าแต่ถ้าเกิดเกินสิบยูนิตขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ย นะคุณต้องเข้าจัดสรรนะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กพิเศษหรือขนาดเล็กธรรมดา คุณก็ต้องเข้าจัดสรรนะครับเพราะว่าถ้าเข้าโครงการจัดสรรแล้วเนี่ย มันจะดูดีมีชาติตระกูลนะครับและราคาประเมินสำหรับเวลามีคนมาซื้อบ้านคุณเนี่ยเวลาไปประเมินเพื่อยื่นกู้แบงก์เนี่ยราคาประเมินมันจะสูงขึ้น นะครับอันนี้ก็ เป็นความรู้ฟังกันเพลินๆถ้าใครอยากที่จะรู้มากกว่านี้เสิร์ชหาข้อมูลใน Google เอาละกันนะครับ ทีนี้นะฮะมันมีการแพร่ระบาดไม่ใช่โควิดนะการแพร่ระบาดของโครงการจัดสรรจิ๋วเนี่ยนะครับขึ้นเขาบอกว่า ราวกับดอกเห็ดเลยนะในภาคอีสานเนี่ยเยอะมาก นะจัดสรรจิ๋วนี่ก็คือขอจัดสรรเลยนะครับคือแบ่งมากกว่าสิบแปลงอ่ะแต่ว่า ไม่เกินเท่าไหร่นะไม่เกินสามสิบสองยูนิตและไม่เกินสี่สิบยูนิตนะในแปลงเล็กนะครับก็ตรงเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยซึ่ง ซึ่งมาก่อนโควิดเนี่ยนะครับเขามีการมีการผ่อนปรนยกเว้นนะฮะสำหรับ อ่า developer ที่ทำโครงการจัดสรรขนาดเล็กนะครับไม่ต้องจัดทำสาธารณูปโภคนะครับ คือปล่อยผีกันตั้งแต่ในช่วงวันที่หนึ่ง มกราคมหกสามจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้า นะโครงการจัดสรรขนาดเล็กไม่ต้องไม่ต้องทำสาธารณูปโภคแอบแต่ไม่ต้องทำสาธารณูปโภคผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะเพราะว่าจริงๆมันก็คือถนน บ่อบำบัดถังบำบัด ระบบสาธารณูปโภคน้ำไฟต้องครบนะแต่นี้เขาบอกว่า ปล่อยผ่านไปได้ไม่ต้องทำสาธารณูปโภคแต่เขาไม่ลงละเอียดว่ามันไม่ทำอะไรบ้างนะอืม ถ้าเราเข้าโครงการคืออันนี้นะอย่างที่บอกเขาอนุโลมให้แต่วันที่หนึ่ง มกรานะฮะ หกสามจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าเนี่ยอนุโลมว่าไม่ต้องเข้าสาธารณูปโภคเพราะว่าอะไรถ้านะครับถ้าเกิดเข้าพรบจัดสรรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอย่างนี้ ถ้าเราต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยระบุว่าจะต้องมีรูปแบบบ้านสิบยูนิตขึ้นไปจะต้องมีนู่นนี่นั่นข้อกำหนดต่างๆในการพัฒนาโครงการมากมายนะครอบคลุมถึงเรื่องถนนทางเข้าถนนภายในส่วนกลางของโครงการระบบสาธารณูปโภคต่างๆซึ่งต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นต้นทุนขายให้กับ developer ทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย developer ส่วนใหญ่เขาอยากไม่อยากเข้าจัดสรร developer ใหญ่ๆเขาต้องเข้าจัดสรรอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดเขาทำแปลงใหญ่แต่ถ้าเกิดอย่างเราเราอยากทำอสังหา เอ่อเราไม่อยากเข้าจัดสรรเรื่องมากยุ่งยากนะก็จะเลี่ยงจัดสรรก็คือแบ่งแปดแบ่งเก้ากันไปนะอันนี้ก็คือ เอ่อ ที่มาที่ไปของคลิปวันนี้แหละว่า ถ้าเราจะซื้อบ้านในการแบ่งแปดแบ่งเก้าเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับแล้วเราต้องดูในระยะยาวหรือเปล่าว่า มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง ในส่วนของพวกที่ทำบ้านจัดสรรแบ่งแปดแบ่งเก้าโดยไม่ต้องไม่ต้องเข้าจัดสรรเนี่ย นะครับคือขายกันเองโดยไม่ไม่ ไม่อยู่ภายใต้พรบจัดสรรเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีสำนักงานขายไม่มีเซลล์โครงการนะครับคือติดป้ายหน้าโครงการที่เรากำลังทำเนี่ยแหละนะอย่างผมเองเนี่ยที่ตอนทำทำทำหมู่บ้านขายเนี่ยนะครับก็ขึงป้ายไว้เลยฮะที่หน้าที่หน้าตึกอาคารของเรานี่แหละนะขึงป้ายไว้นะลดราคาพิเศษแล้วก็เขียนเข้าไปนะแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ ก็พอเวลามีลูกค้าโทรเข้ามา อ่าสอบถามราคาอยากดูบ้านต่อรองราคาได้ไหมนะก็โทรมาทีก็ขับรถไปทีนะแล้วก็พาดูหน้างานพาอธิบายนู่นนี่นั่นนะครับพอลูกค้าโอเคตกลงก็ทำสัญญามาให้ลูกค้าเซ็นนะก็ทำเองหมดทุกอย่างแล้วตอนที่ผมทำผมทำอยู่ ทำคนเดียวเลยเอานี้ว่าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยทำนอกจากผู้รับเหมาแล้วก็โฟร์แมนที่จ้างมาคุมงานเท่านั้นเองนะแล้วพวกแอดมงแอดมินไม่มีนะเซลล์ก็ไม่มีผมคนทำเองทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็มันก็เลยน้อยนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยในกรณีแบบนี้บางคนก็อาจจะร่วมทุนกันมากับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับบางคนก็อย่างผมเองเนี่ยก็ไปหานายทุนมามากู้เงินเขานะจ่ายเขาไปร้อยละสองต่อเดือนก็ยังมีกำไร สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะอันนี้แหละคือเสน่ห์ของธุรกิจอสังหาแต่กำลังจะบอกว่าในระหว่างทางที่ผมทำอ่ะโคตรเหนื่อยนะโคตรเหนื่อยนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนต่างๆเนี่ยมันจะมีไม่เยอะสำหรับคนที่ไม่เข้าจัดสรรนะก็คือทำกันรูปแบบบ้านๆนะพูดงี้แล้วกันนะแต่ว่าทีเนี้ยหลายๆคนก็ต้องดูว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับจะต้องซื้อบ้านในโครงการลักษณะแบบนี้เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วต้องคำนึงถึงอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนผมทำอ่ะผมผมให้โฟร์แมนมาดูระบบสาธารณูปโภคระบบท่อระบบอะไรทุกอย่างหมดเลยนะแล้วก็ดูว่า ความแข็งแรงมันยังมีอยู่ไหมเหล็กเหล็กอะไรที่มัน ไม่ดีเนี่ยแก้ให้ลูกค้าไปเลยนะอย่างผมเองเนี่ยอย่างโครงหลังคาที่มีอยู่บางทีมันไม่ work ผมก็ตัดทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่ามันต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของเอ่อ developer ที่เป็นรายย่อยเนี่ยอันนี้เขาก็บอกว่าให้ระวังนะว่า โครงสร้างบ้านได้มาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่าเราดูจากภายนอกอ่ะมันก็ดูสวยหรูดีนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเช่นระบบท่อระบบไฟฟ้านะครับรวมถึงพวกสาธารณูปโภคต่างๆที่อยู่ใต้ดินนั้นนะนะเช่นท่อระบายน้ำหรือระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันได้ได้มาตรฐานหรือเปล่า ซึ่งจริงจริงๆแล้วผู้ซื้อส่วนใหญ่อาจจะ ไม่ได้สนใจเพราะว่าดูไม่เป็นอยู่แล้วไม่รู้จะดูยังไงนะอันนี้คือข้อพึงระวังนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ที่สำคัญคือสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับก็คือถนนท่อระบายน้ำระบบไฟฟ้าระบบประปา ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับถนนทรุดถนน ร้าวถนนเอียงอะไรก็ว่าไปตรงเนี้ยนะครับ ต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยสาธารณูปโภคเหล่านี้ใครจะเป็นคนมาดูแลนะ ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนะเช่นหมู่บ้านผมที่ผมไปทำ ซื้อต่อจากเขามาขายเนี่ยไอ้ถนนทางเข้าคือหมู่บ้านผมที่ที่ผมไปทำขายเนี่ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของในหมู่บ้านเขาที่มันเป็นหนี้เสียมันมีเป็ดติดกันประมาณ ทั้งหมดสอง สองทำเลเนี่ยทำเลหนึ่งเก้ายูนิตอีกทำเลหนึ่งสิบสองยูนิตเนี่ย ไอ้ถนนทางเข้าที่จะไปถึงไอ้เฟสที่ผมขายเนี่ยมันเป็นชื่อของบุคคลธรรมดานะแล้วก็ไม่ยกประโยชน์ให้สาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนทรุดถนนพัง ถนนเอียงถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับอบต.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาไม่สามารถมาซ่อมแซมได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินราชการมันไม่ใช่ทางสาธารณะมันเป็นของเอกชนเขาก็มาซ่อมไม่ได้นะมันก็ติดขัดปัญหากันตรงนี้แหละนะกล่าวโดยสรุปก็คือว่า ถ้าคุณจะซื้อบ้านที่เป็นโครงการที่จัดสรร เองไม่ได้เข้าพรบจัดสรรเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายในระยะยาวแล้วว่าว่า มันจะมีใครมารับผิดชอบตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ในระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทรุดจะโทรมไปมากน้อยแค่ไหนและในระยะยาวแล้วจริงๆเนี่ยเวลาคุณจะขายต่อเนี่ยมันน่าจะมีปัญหานะสำหรับความคิดเห็นของผมนะ นะก็อ่ะลองดูแล้วกันนะครับก็เอาข้อมูลข่าวสารมาฝากกันประมาณนี้ฟังกันเพลินๆนะฮะอย่างที่บอกฟังกันเพลินๆอย่าไปจริงจังอะไรกับข้อมูลมันมากนะสำหรับ สำหรับคลิปผมอ่ะคือรู้ไว้เฉยรู้ไว้เฉยแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ ไม่สามารถฟังคลิปผมคลิปเดียวแล้วบรรลุได้หรอกคุณไปหาข้อมูลของคุณ เสาะหาข้อมูลกันเอาเองแล้วกันนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ